สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแกล้งแฟน พี่เนี่ยก็จะแกล้งเหวี่ยงแกล้งวีนแฟน มาดูกันว่าแฟนของพี่เนี่ยเขาจะทำยังไง โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
มีคนเยอะตื่นตัวไว้
มีตัวนะ
เห็นแล้วมีตาเหมือนกัน
ได้ปืนแล้ว
เว้ย อยากได้กอซ่าในกล่องนี้จัง
ได้เดี๋ยวเขาไปเหยียบเหรียญให้ เขาเหยียบไปแล้ว
ทำไมไม่ทิ้งเหรียญให้เรา ทิ้งเหรียญให้มันง่ายกว่าอีก มัวไปเหยียบเสียเวลา
เขามาช่วย
อ้า เร็วสิ
อุ้ยขอโทษ
ชุบซี่มัวซ้ำอยู่นั่นแหละ กลัวไม่ได้คิวหรือไงเนี่ย
เธอครับ เธอครับ
เรียกทำไม ไม่เคยเรียกหรือไง
เห็นเธอเงียบไง ที่รักเก่งมาก ขอตั้งไอวะให้นะ
ขอบใจทีหลังไม่ต้อง
เธอเป็นอะไร
เป็นคน
ปวดท้องเหรอ
ใหม่
หรือว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นที่เธอดูอารมณ์ไม่ดีอ่ะเครียดอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่านี่ก็ไม่ได้เครียดอะไรนะ
เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
เขาไปด้วย
จะตามมาทำไม
ตามไปปกป้องเธอไง
ดูแลตัวเองได้ อุ๊ย มาช่วยส
เข้าไปิ เข้าไปไม่ได้อ่ะขอโทษครับ
โอ้ ยืนทำอะไรก็ไม่รู้ ไหนบอกช่วยมาก็ไม่เห็นได้ช่วยอะไร มาช่วยก็ช้าลีลานั่นนี่ มาเร็วๆสิ จะถึงแล้วเนี่ย
ไปถึงแล้วเหมือนกัน
โอ๊ย พึ่งก็ไม่ได้ น่าเบื่อ